เอาละครับก็สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับอยู่ในเกม Pokémon TCG Pocket กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับผมแม็กเหมือนเดิมนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ย มี deck จะมาแนะนำ deck หนึ่งนะครับผมซึ่งบอกว่า deck นี้นะครับผม ตบได้ทุก meta เลยนะครับบอกเลยนะครับ จากที่ผมลองเล่นมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู deck กันเลยดีกว่านะครับโอเคตอนนี้เราก็มาที่ deck เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง deck นี้เนี่ยคือ deck fighter นะครับผม โอเคซึ่ง deck นี้นะครับผมต้องบอกว่าตบได้ทุก meta จริงๆนะเพราะว่า เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับผมเอาหัวโขกยับยับนะครับแตกรัวๆนะครับผมและยิ่งมา combo กับ Lucario ด้วยเนี่ยพวกเลือด150นี่คือแตกหมดนะ EX อ่ะบอกเลยนะครับผม ซึ่ง deck นี้นะครับผมก็จะมี Lucario ร่างหนึ่งนะครับผม2ตัวแล้วก็ร่าง2 2ตัวนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นตัวไดโนเสาร์ตัวนี้เนาะที่มันเป็นฟอสซิลนะครับก็ จะมี2ตัวเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีฮิลนะครับผมแล้วก็ผมติด โปเกมบอลเนี่ยมาไว้1ลูกนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือนะครับผม จะเป็นผ้าคลุมนะครับผม2อันแล้วก็หมวกสะท้อนอันหนึ่งเนาะนะครับแล้วก็ มี Professor 2ใบนะครับผมแล้วก็มีโจวานี่ใบหนึ่งนะครับแล้วก็มีซาบิน่าใบหนึ่งไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ ก็ต้องบอกว่า deck นี้นะครับผมที่ผมเนี่ยไม่เอารีทีทมานะครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะใช้จี้น้อยอยู่แล้วนะครับมาก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่น deck นี้ให้ดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเนาะลองเก็บ win ดูสักหน่อยสัก 3-4 ตาป่ะดูซิว่าจะเป็นยังไง นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมมาแล้วเราก็มาอยู่ในเกมแรกกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันผลประกอบการของเกมแรกจะเป็นอย่างไร นะครับ มาผมลง Lucario ร่างหนึ่งไปก่อนเลยนะ โอเคมีร่างสองขึ้นมาด้วยนะ ก็มีสะท้อนติดมา เจอ deck meta วะเอาไงดีวะ น่าจะเจอ deck Palkia แน่เลยนะครับดูทรง หรือเปล่าวะแต่มันเล่นเป็นจี้มืดนะ เฮ้ยเล่นแบบไหนครับเนี่ย เอาวะ โอเคฟอสซิลมา อ่ะผมติดไปก่อนละกัน แล้วก็ ตีไปเลยเนาะนะครับ ยังไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะครับ ไป ตาหน้าเดี๋ยวเราได้คิวแน่นะครับผมเพราะว่าเราจะขึ้นร่างสองพอดีนะครับ แต่ไดโนเสาร์เนี่ยร่างสองยังไม่มาเลยนะครับผม Professor มาหน่อยนะครับ เอ้ย Professor มันมา2ใบแล้ว ผมยังไม่มาสักใบเลยนะ ขอหน่อยขอหน่อยหนมนะหนมนะ นั่นไงดาร์กไลท์มาแล้ว เจอกับดาร์กไลท์นี่ก็ค่อนข้างจะยากอยู่นะ เหมือนเขาจะเล่นแบบ deck โจมตีแถวหลังรัวๆเลยวะ เอาละเจองานยากแล้วนะครับ นึกถอยวะ โอเค เอากลุ่มมาตีเนาะ เราคาดไม่ถึงนะครับไม่งั้นเราน่าจะใส่สะท้อนเอาไว้ โอ้เชดอะไรเนี่ย เชี่ยเธอหน้าตายแน่เลยวะเอาจริง เธอหน้าผมตายแน่เลยวะ มันจะเอากบร่างสามมาแน่เลยนะครับ ผมจะโดนฉกแล้วก็ผมก็จะโดนตีนะครับ น่าจะตายไปเนี่ย ร่างสามมีไหม ซาบีน่าเหรอ เข้าไป เขากลัวโดนสะท้อนเนาะนะครับ โอเคเขาบังคับให้เราเสียไข่นะ จากที่ดู ไม่ใช่เสียไข่เสียฟอสซิล เรียกไข่เฉยเลย ร่างสองต้องมาแล้ว ไม่มานี่แย่แล้วนะ <laughs> ไม่มาจริงว่ะทำจริง ใบนี้เราถอยไม่ได้เนาะนะครับเราก็ต้อง discard ไปแล้วกัน <coughs> เราก็ตบตัวดึงจี้เขาไปเลยแล้วกัน ข้างหลังเขาน่าจะยังไม่พร้อมตีหรอกนะครับ ลุย ดักไลเหรอ ดักไล turn หน้าจะมี2จี้ใช่ไหม ทำไมฮิวเราไม่ขึ้นเลยวะ เอากบมาก่อนเนาะ เอากบมาถ่วงเวลานะ ยังไงกบน้อย ปัญหาเราคือร่างสองเราแม่งไม่ขึ้นนะครับผม Professor เราแม่งไม่มาเลยนะครับโคตรจะซวยดูดิ จึ๊กโดนไปหนึ่งดอก turn หน้าเราตายแน่นะครับบอกเลย ดักไลมันเลือดเท่าไหร่วะ140ยกจี้เหรอโอ้โห เฮ้ยกบเขายอมตายแล้ววะ ก็ดีนะ เราจะได้ตีเขาสักตัวหนึ่งนะครับ ถ้าร่างสองไม่ขึ้นมานี่ชิบหายแล้วนะ แม่ง โอ้เชดฮิวมา ตัวนั้นถอยเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราซาบิน่าตัวหลังมาตบแล้วกัน เราไม่ต้องสนใจมันเนาะดาร์กไลน์เนี่ย ดาร์กไลน์ ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ ตัวนี้ถอยเยอะนะ เราน่าจะได้เก็บฟรีหรือเปล่า ลองดู โบะ80 damage ยังไง ถอยเยอะนะ มีใบถอยหรือเปล่า มีใบถอยหรือเปล่า โอเค เรียบร้อย ก็จบไปเกมแรกนะครับ ไดโนเสาร์นี่ยังไม่ได้เฉิดฉายเลยนะ มีแต่ Lucario อย่างเดียวเลยนะครับ และแถมใบเดียวตัวเดียวด้วยนะครับ มา เรามาอยู่ในเกมที่2นะครับ โอ้ยได้เริ่มก่อนอีกแล้วว่า ติดจี้ช้าดีเงี้ย แต่ก็ถือว่ายังพอรับได้นะครับ มี Lucario ร่าง2ขึ้นมาเลย แต่จี้เราจะช้ากว่าเขา ก็หยาบอยู่นะ ทำไปเล่นไป นะครับ ต้องไดโนเสาร์นี่มาไวๆเลยนะครับ มาให้ไวให้ว่อง มาสวย โอเค ก็ถือว่าก็ยังพอรับได้นะครับ ต่อไปก็ตามหาร่าง3ของไดโนเสาร์เนาะนะครับ เราจะเอาหัวมาโขกกันนะครับผม มันได้ติดที่ก่อนด้วยว่า โคตรหยาบ เขาเล่นเด็กอะไรวะน่ะ น้ำผสมพลังจิตเหรอ เด็กอะไรวะ มาดึงจี้มีมิวด้วย ใช้ยับยับ นี่กะเอามิวมาก๊อปปี้เลยปะเนี่ย สองที่ตัวนี้ถอยที่เดียว ผมคิดอยู่ว่า ไม่ต้องคิดละ กำลังบอกคิดอยู่ว่าเลย คิดอยู่ว่า จะอีโวเป็นร่าง2เลยไหม เลือด80ถ้าร่าง2เลยก็ยังตีไม่ได้ ถ้าตีปุ๊บมันไม่ตาย ก็อยู่ที่ว่ามันจะถอยหรือไม่ถอยเนาะ ถ้าจะยอมแบบดึงจี้นะ อ่ะ ลองดูแล้วกัน อ่ะ จบแค่นี้แล้วกัน เอ๊ะ เหมือนผมจะเล่นพลาดไปหน่อยหนึ่งป่าวะ จริงๆผมต้องไม่เอาร่าง2ลงดี ผมควรจะตีมัน เล่นผิด โอ้เชด โอ้ มิสตี้หนึ่ง โอเค น้อยๆพอ อย่าเยอะ ผมจะโดนเต่าเล่นแน่เลยวะ เฮ้ย มันยอมตายวะ ไม่ยอมตายนะครับ โอ้ Professor ขึ้นมาไปเดียวเองเหรอขออีกได้ปะ เขายอมตายนะครับ ตัวนี้ยังร่างหนึ่งอยู่เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวตบไปก่อนแล้วกัน ถ้าเขาเอามิวขึ้นมาเดี๋ยวเราค่อย ชแวบนะครับผมใช้ซาบิน่าชแวบไปตบเต่าตัวหลังเขานะครับ มา ชิบหายแล้ว Lucario แพ้ทางได้ว่ะ ต้องดูว่าเขาจะก๊อปปี้ท่าไหนมาตีนะ ถ้าก๊อปปี้ Lucario ก็60 damage แต่ถ้าก๊อปปี้ตัวนี้ก็70 damage โอ้ย มาแล้ว ร่าง3ต้องมาแล้วนะถ้าไดโนเสาร์ร่าง3มาคือจบ ทุกอย่างจบครับผม60แรงนะ ร่าง3สวย มันจบแล้วครับนาย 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 ลาก่อนเพื่อนฮัลโหล bye bye เรียบร้อย <laughs> ทีเดียวแตกนะครับโอเค เนี่ยเกมที่2โคตรชิว โอ้สุดยอด มาเรามาอยู่ในเกมที่เท่าไหร่วะ อ่ะ3ได้เริ่มก่อนอีกแล้วนะครับ ฟอสซิลไม่ขึ้นเลย ได้เริ่มก่อนอีกแล้วเหรอที่ตามหลังอีกแล้วอ่ะ โอเคฟอสซิลมาว่ะ ตอนนี้ได้ลุ้นนะครับผม คือไดโนเสาร์เราแบบ พร้อมมากนะครับมีร่าง2ร่าง3ครบเลย โอ้เจอดาร์กไลว่ะ ดาร์กไลวะ ดาร์กไลอ่ะ <laughs> ดาร์กไลดาร์กไล ดาร์กไลอ่ะ เฮ้ย เอามาเลยเหรอ เอามาเลยเพื่อน แพ้ธาตุพืชด้วยวะ เขาไม่ยอมนะ ได้เด้ อ๋อสวย เฮ้ยตอนนี้มาดีนะครับ มาดิดักไลเหรอ ดักไลเหรอ ดักไลเหรออ๋อดักไล บอกเลยเธอหน้าตายนะครับ ดักไลเนี่ย ตายนะ โดนหน่มน้านะหน่มน้านะหน่มน้า ยังไง เอ้ย มังกรว่ะ เขาจะเอาดาร์กไลท์แทงจริงเหรอ เฮ้ย เขาเริ่มตั้งเบนแล้วนะ เขาเริ่มตั้งทรงแล้วนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เอาแม่งเลยนะครับผม ถอยเลยนะครับ มา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ จัวไป ดักไลเหรอฮะ โดนหน่มนะแน่ ไม่ต้องร้องนะ ดักไล อ่ะ โอเค เรียบร้อย 2 แต้ม <laughs> 2 แต้ม อ้าว เรียบร้อยเลย ยอมแพ้เลยนะครับ โอ้ โอเค มา เรามาอยู่ในเกมสุดท้ายนะครับผม พอละ ได้เริ่มก่อนอีกแล้วนะครับ มา มา เจอเด็กเล็กอีกแล้ว เจอเด็กเล็กอีกแล้ว Professor ไม่เคยจะขึ้นมือเลย ถามจริง Professor ฮัลโหล ฝั่งนั้นมี Professor แน่นอน ปั๊บ นั่นไง ว่าละ คือผมก็ไม่รู้นะเว้ย ทำไมผมเล่นแล้วแบบ คือผมจะแพ้เรื่องการจั่วการ์ดนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับ คือแบบการ์ดที่ได้นี่คือแบบจะห่วยแตกตลอดเลยนะครับ คือแบบ Professor เน็บมา2ใบนี่คือแทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับ มาละ แม่งมาละนะครับ มันมาแล้วไง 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 วอดแม่งไปดิ ยังไง Professor อีกไหม มีอีกไหม โยนไปให้หมดไป แม่งโคตรตัดพ้อนะครับผมอะ ตี60 damage ขาดอีกเม็ดหนึ่ง ได้รับ damage ลดลงนั่นไง Professor จริงด้วย ผมยังไม่มาสักใบเลยนะ ผมว่าผมแพ้เรื่องการจั่วการ์ดว่ะ โอ้จั่วไปหมด ใช้ไป ใช้ไป 120มัน take damage ลดลงใช่ไหม เดี๋ยวผมเอา Lucario ตีไปก่อนแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวค่อยลงตาหน้าเนาะ60 damage ใส่ตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวเทอร์หน้าเราจะเอาขึ้นไปตบนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ next turn ในเวน ผมอ่านไม่ครบ ไม่ใช่ turn นี้ next turn โอ้โห พลาดแล้วว่ะ60ผมพลาดแล้วว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ เขาน่าจะติดที่ตัวหลังไม่ทันนะครับ ลด20ไม่เป็นไร ตัวนี้เราตีแรงอยู่นะครับผม ลุย นะครับ มี Lucario บวกด้วยเป็น150อ่ะเลื่อนเหลือ120มายังไงต่อ Dialga ไหม Dialga ไหมทีเดียวแตกนะ Dialga โดนหน่มนะบอกเลย โอเค ก็ ยอมแพ้ไปนะครับ <coughs> โอเคครับ ก็จบกันไปเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับ deck ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับซึ่ง deck นี้ผมตั้งชื่อว่า deck Headbutt นะครับผม deck เอาหัวโขกนะครับโขกให้ยับนะครับ ก็สำหรับ deck นี้นะครับ ถ้าใครเนี่ยอยากลองปรับจูนการ์ดก็ลองปรับดูนะครับเผื่ออาจจะเก่งขึ้นกว่านี้นะครับผมเพราะว่าจากที่ผมได้เนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาอยู่หน่อยนึงปัญหาก็คือ Professor ไม่ขึ้นมือนะครับนี่แหละปัญหาที่ผมเจอลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับผมแล้วผลประกอบการเป็นยังไงเนี่ยก็ลองมาแจ้งกันหน่อยแล้วกันเนาะว่าตบพวก meta ทั้งหลายได้หรือเปล่านะครับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปละบ๊ายบายเจอกันนะครับ